OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว เดอลิกนะเดอลิกตัวแมนยูที่เป็น feature เขียว นะฮะ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะย้ายมาแมนยูนะ จริงๆอยู่บาเยิร์นก็ดีนะ ก็ดีมากนะ ความท้าทายใหม่มาอยู่แมนยูนะครับผม นะก็ถือว่าเดือดใช้ได้นะครับผมนะฟอร์มยัง โอเคเลยนะฮะเดอลิก25 ปีเท่านั้น เป็นบิวอัพด้วยนะครับผมนะตามประกบคู่ตู้ก็คู่ต่อสู้น่าจะดีนะฮะ วิจ่ายบอลโอเคนะ ลูกโหม่ง88ได้ นะฮะเกมรับ 93 tackling 92 aggression 85 engagement 86 นะ ซึ่งต้องบอกว่าเวอร์ชันนี้เนี่ย เกมรับอาจจะไม่ได้ดีเท่าเวอร์ชันก่อนๆนะ เวอร์ชันก่อนเนี่ยรับแน่นแบบปึ๊กเลยอะเดแบบเขียว ไม่ใช่ดิฟ้าฟ้าทั้งแถวอะนะแต่นี่อาจจะโดน drop ลงมา แต่มันจะได้ stamina เยอะนะครับผม และความเร็วเพิ่มขึ้นมานะฮะ speed 78 speed ต้น 71พลังการยิง 80 กระโดด 93 แข็งแกร่ง 91 แล้วก็ stamina 86 เป็น stamina ที่เยอะนะปกติไม่ได้เยอะขนาดนี้นะเดลิกก็มีความหลากหลายที่หลากหลายขึ้นนะมี skill โหม่งมือยิงไกล เปิดบอลพุ่งตามประกบตัดบอล blocker ลูกอากาศแล้วก็สไลด์นะมีตัดบอลท้ายากนี่แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะสำหรับเดลิกนะครับผมไปลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเคผม เกมแรกสำหรับเด
Well, this really is quite uplifting.
ลิกนะครับผม
There is so much to raise the mood all around us.
จับลงเล่นอีเวนต์ Smart Assist นะอาจจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นยากนะ และ เป็นเนเธอร์แลนด์ด้วย
After all, this is where, in the face of anything,
เนเธอร์แลนด์ตัวไม่ค่อยเยอะ
hope springs eternal,
ตัวไม่ค่อยมีนะครับผม
and the fans puff out their chests proudly.
นะแต่ ขอดูผลงานเดลิกส่วนตัวแล้วกันนะผลแพ้ชนะช่างมันนะ
And nobody in this atmosphere can hide from the Musiala.
อีเวนต์ นี้โอเคมา เกมเริ่ม
Can he finish?
เดลิกครับผมเคลียร์ไปก่อนนะโอ้โหเพิ่งได้บอล เล่นมาตั้งนานเพิ่งจะได้บอลนะ
Exasperating.
สั้นๆนะผม สั้นๆให้เดลิกลองเปิดออกข้างซิฟแมนหรือเปล่าแม่นใช้ได้นะครับผมถือว่าไม่ออกกรอบนะ
Bergwijn. Oh, that's well spotted.
ก่อนได้ฮะเดลิกกลับไป ก่อนแล้วกัน
De Ligt.
นะโอกาสแย่งบอลตัดบอลยังไม่ได้มีมากเพราะว่า ก็ถือว่ายืนตำแหน่งในตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว
Long forward.
นะมาอย่างนี้เดลิกโอเค
A shade optimistic.
อ่านเกมสบายนะครับผมตรงนี้ไม่ได้ยากอะไรฮะ
Van Dijk.
มาที่เดลิกครับผม
De Ligt.
ยกมาสวยๆจ่ายแม่นเลยนะครับผม
Ake.
นะจ่ายบอลดีเลยฮะฝั่งได้มาเด ลิก
Oh, glitch with the rangefinder there.
เปิดไปทางนู้นไอ
Evident and careless.
smart assist เนี่ยมันก็ขัดใจ เหมือนกันนะ
Oh, made it look a bit predictable.
มันขัดใจตรงที่ว่าบางทีเราจะส่งแบบลูกเลียดมันก็ไปโด่งให้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราส่งธรรมดามันก็ไปหลอดม่วงให้มันก็ขัดใจอยู่นะ
Rummenigge. He's got a sight of goal.
Second.
โอเค
Half time.
จบเกมครึ่ง แรกนะครับผม
Well, a very decent watch up to now, but just the one goal so far.
ก็ ยังไม่ได้มีผลงานอะไรเยอะแต่ ก็ไม่ได้พลาดนะครับผม
It has been competitive
ไม่ได้มีผลงานแต่ก็ไม่ได้พลาดอะไรนะ
and combative throughout.
นั่นก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างโอ เค
Sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
คุมเกมคุมโซนได้ค่อน ข้างดีนะครับผมถึงจะ
They'll definitely want to maintain the momentum now and finish the job.
ไม่ได้มีการตัดบอลเทพๆ ก็เถอะแต่ก็ไม่ได้พลาดนะครับผมถือว่ายังโอเคอยู่
Well, you'd have to say it's a game that has very much lived.
ยังโอเคอยู่ นะ
Head for the dressing room in possession of a 1-0 lead.
เดอลิกฮะ จ่าย เนี่ยเวลากดจ่ายธรรมดามันเป็นหลอดม่วงไง <laughs> นั่นนี่คือ smart assist นะบางทีก็
The game has already resumed here.
ขัดใจนะ ไม่ได้ชอบซะทุกอย่างนะครับผม
The Netherlands.
เปิดมุมครับผมเด ลิกมีรู้นะ
All he needs to do is to place this between the goalposts
โค้งเข้าไป โค้งโค้ง
and basically let them attack it.
เป็นเด ลิกขึ้นมงโอ้โหยังไม่ได้
He's missed, but not by that far.
แต่ smart assist อ้าวเดยองไม่ใช่เด ลิกนะครับผมแต่
De Jong did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
smart assist เนี่ยมันมีข้อดีก็ คือ ในบางจังหวะที่มันคิดว่ามัน จ่ายไม่ถึงเนี่ยมันก็จะเป็นหลอดม่วงให้ มันก็ดีในบางจังหวะนะครับผม แต่ขัดใจตรงที่ว่าเวลาเรากดส่งแบบลูกเลียดมันไปเปิดให้อย่างเงี้ย
Matthäus with intent. Kimmich.
บางทีมันก็ไม่ชอบนะ
Well, that looks a decent ball.
นากะแทงบอลสวยๆมันไปโด่งอะอะไรเงี้ยมันก็ไม่
Pressing's intense, and it's paid off.
ชอบนะ นะฮะ
He is truly in the zone.
เดลิกครับผมโอ้ดักสบายนะ
Oh, that's excellent composure because the keeper put as much pressure on as he could
ถ้าไม่ผีผาม อะไรเดลิกเล่นดีในเวอร์ชันนี้ นะเล่นดีเล่นดี ถือว่ามันยังไม่พลาด
by not committing sooner.
อะไรนะ ถือว่ายังไม่พลาดอะไรเลย
The Netherlands.
จ่ายมาอย่างนี้ฟันได ดักสวย
Pass is just off target.
นะ
He was quick to react.
ที่เดลิกเคลียร์ไปก่อนนะครับผมเคลียร์ไปก่อนไม่เสี่ยง
Substitution for Germany, number
เปิดมุมครับผม อ้าวเกมหยุด
coming on the field,
โอ้หลุดเลยว่ะ เกมหยุดไม่พอหลุดเลยว่ะ
number 13, Gross.
นะโอเคนะครับผมถือว่าอยู่ในเกมที่ไม่ได้ตึงนะครับผมแล้วก็คุมเกมได้ค่อนข้างดีเดลิกในเวอร์ชันนี้ เปิดบอลก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมถือว่าใช้ได้นะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับอยู่ในตัวที่ถามว่าดีมากไหมในบางจังหวะมันก็ไม่ได้ตัดบอลนะแต่มันเน้นแบบคุมเกมอะไรเงี้ยนะมันเน้นแบบคุมเกมตามประกบก็ไม่ได้ตามสุดมาก ถ้าตามสุดมากเนี่ยเวลาคู่ต่อสู้วิ่งกลับเนี่ยมันจะหลุดได้ มันก็ถือว่ายืนตำแหน่งคุมเกมได้ดีนะครับผมคุมโซนได้ดีนะในเกมรับไม่ได้พลาดเลยเกมนี้ไม่พลาดเลยนะแล้วก็ตัดบอลได้ไหมมีตัดบอลไม่ได้แต่ก็มีดักบอลได้บ้างนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.